สวัสดีครับ สวนบีบี ชวนชม ชวนกินชวนเที่ยว วันนี้จะพามาดู การปลูกใบยาสูบที่ทำยาเส้น ที่สวนบีบี ชวนชมได้ปลูกไว้นะครับ ก็ห่างหายไปนานสำหรับการทำคลิป ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่าง วันนี้มาถ่ายให้ชมการ เกษตรกรรมเกี่ยวกับยาสูบนะครับ โปรดชมเลยครับ ครับนี่ก็เป็นยาเส้นยาสูบ ต้นใบยาสูบนะครับ ที่สวนบีบีได้ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่ม เก็บมาหั่นเพื่อทำเป็นยาเส้นได้แล้วครับ ก็ปลูกไว้ไม่กี่ต้นประมาณ 80 ต้น นี่ก็เป็นก็เริ่มทยอยเก็บนะครับ จะเก็บมาจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่นะครับ ต้องมันเด็ด กิ่งที่มันจะแตกขึ้นมาอย่างนี้ครับ ต้องเด็ดทิ้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใบมันจะไม่มีคุณภาพ ต้องเด็ดทิ้งเรื่อยๆ และก็ที่ต้นก็พยายามย้ายบีหญ้าเยอะๆนี่ครับ ตอนนี้กำลังพร้อมที่จะเก็บเอาไปบ่ม แล้วเอาไปฝาน ทำเป็นยาเส้น บางต้นก็ใบสวย บางต้นก็ใบไม่สวยนะครับ แล้วแต่ ครับนี่ก็คือเมล็ด ของใบยาสูบนะครับ ต้นนี้ไว้เอาเมล็ดนะครับมันกำลังจะเริ่มแก่แล้วครับ นี่ ส่วนนี้ก็คือตัดไปรอบหนึ่งแล้ว ตัดไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มันแตกใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มแตกนี่ครับ เริ่ม เยอะมากต้องเด็ดทิ้งนะครับ เด็ดไปเรื่อยๆนะครับ เด็ดทิ้ง นี่ครับ เด็ดทิ้ง เพราะว่า จะทำให้ยาเส้นมันไม่มีคุณภาพ มันจะมาเลี้ยงกิ่งเล็กๆ เราต้องเด็ดเรื่อยๆ เด็ดทิ้งเข้าไป บางต้นแตกเยอะก็ต้องเด็ดเยอะ ไม่ค่อยจะเด็ดเลยนะครับ ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เอาไปบ่ม แล้วไปฝาน เพื่อเป็นยาเส้นต่อไป ครับ เดี๋ยวเสร็จจากถ่ายคลิปก็ต้องมาเด็ดใหม่นะครับ เริ่มเด็ดทิ้งมีเยอะแล้ว ไม่ว่างเลยเด็ด นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องสวนบีบี ชวนชมกินชวน และช่วยฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ